สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับ ขณะนี้ผมอยู่บริเวณด้านหน้าศาลาการประเรียนของวัดพญาไม้นะครับ ต้องบอกว่านี่ฮะ คณะศรัทธาเนี่ยกลุ่มญาติธรรมเนี่ยมานั่งรอกันนะครับ
นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ที่รออยู่ด้านในนะครับ
ถึงบันไดศาลาการประเรียนเลยนะฮะเนี่ยโอ้โห
ใครที่มีกระเป๋าสะพายนะครับ ที่ก็เป็นกระเป๋าใส่เงินนะครับ หรือว่าคาดเอวนะครับ ให้ทำการหมุนไปไว้ทางด้านหลังนะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีฮะขณะนี้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยกำลังเดินธุดงค์เข้ามานะฮะ ภายใน
ใครที่มีน้ำอยู่ด้านหน้าตัวเองนะครับเวลาท่านหลวงตาเดินผ่านนะครับ
เขตบริเวณของวัดพญาไม้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปรับหลวงตาบุญชื่นกันนะฮะ
ให้ยกขึ้นมานะครับ ให้ยกขึ้นมาประเคนให้ท่านนะครับ
สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวพุทธนะฮะที่ติดตามรับชมอยู่ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะฮะ ขอบคุณนะฮะแฟนคลับจากต่างประเทศที่มาส่งกำลังใจมานะฮะทาง inbox ขอบคุณมากๆนะฮะ นี่ก็เป็น บรรยากาศนะฮะโอ้โหนี่นำดอกดาวเรืองมาโรยนะครับปูทางนะครับให้พระธุดงค์เหยียบ โอ้โหนี่ เป็นภาพที่งดงามจริงฮะวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณฮะเจ้าที่จากเทศบาลตำบลหลักเมืองนะฮะเจ้าที่ฝ่ายปกครอง รวมถึงเจ้าที่อสมนะฮะ แล้วก็ภิกษุสามเณรนะฮะของวัดพญาไม้ โอ้โหนี่ถ่ายรูปกันเป็นที่ระทึกเลยฮะนี่ท่านนายกสวัสดีฮะท่านนายกครับ แล้วก็ท่านรองด้วยนะฮะนี่แล้วท่านโอ้โหหลายๆคนนะฮะอสมโอ้เข้มแข็งมากเลยนะฮะนี่ปกครองส่วนท้องถิ่น เดี๋ยวรอขอพรต้องเคาะหัวกันหน่อยนะฮะเพราะว่านี่การได้เคาะหัวแหละรับพรจากหลวงตาบุญชื่นนี่ถือว่า เป็นมงคลยิ่งแล้วนะฮะหลายคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศเนี่ยไม่ได้มานะฮะ แล้วนี่ฮะเนรมิตพื้นที่กันแป๊บเดียวนะฮะโดยเทศบาลตำบลหลักเมืองนะฮะแล้วก็ คณะกรรมการของวัดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศฮะเดี๋ยวผมจะเดินไปให้ชมนี่คนเริ่มทยอยมาแล้วนะฮะก็มีการจัดการจราจรกันนะครับระหว่างเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย ปฐมบรมราชานุสรณ์และก็มูลนิธิ ประชานุกูลนะฮะของจังหวัดราชบุรีนะฮะมาอำนวย การจราจรนะฮะมาอำนวยความสะดวกนะครับนี่ตาจัน
นะครับส่วนน้ำตรงนี้นะครับไม่นั่งนะครับไม่นั่งนะครับรอ
เอ้าทำไมไม่ยอมเดินไป กราบนิมนต์หลวงปู่
ผมซักผ้าอยู่นี่ลูกน้องเก่าครับ
ท่านหลวงตาผ่านนะครับก็
อ้าวสวัสดีครับคุณพาร์ทมาแล้ว
ให้วัดนะครับ
ครับผม
เรื่องใหญ่แล้วนะฮะนี่
วันนี้รถเหลืองไม่อยู่
โอ้โห พระนี่คุณพาร์ทมหาสารคามมาแล้ว แน่นอนฮะคนนี้อ้าวเหลือเชื่อ มาโดยไม่ได้นัดหมายนะฮะคณะลูกศิษย์ติดตามหลวงตาบุญชื่นมาจากหลายจังหวัด อ่า
ก็ยกนิดนึงไปแล้วไม่ต้องก้มนะคะ
นี่คุณพี่คนนี้เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยคุณพี่
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนางสาวอลิสราเน รักษาค่ะ
โอเคเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยหน่วยไหนแนะนำตัว
ค่ะ หน่วย มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ราชบุรีค่ะ
วันนี้มาทำหน้าที่อะไรบ้าง
วันนี้มาอำนวยความสะดวกทางด้านจราจรแล้วก็ชี้แจง
อ่า
ข้อห้ามต่างๆแล้วก็ข้อแนะนำต่างๆให้กับประชาชนที่ที่อยู่รอบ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 ทางอะค่ะข้างๆทาง
อ่า ผมวันนี้เนี่ยมาสัมภาษณ์พิเศษพี่เนี่ยก่อนที่จะเดินไปหาหลวงตาบุญชื่นเพราะว่าตอนที่ผมขับรถมาติดต่ออ่าขอวัดนี้เพื่อนิมนต์ท่านมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นเนี่ยพี่เนี่ยยืนอยู่กลางถนนเลยแล้วก็โบกไม้โบกมืออำนวยการจราจรอยู่
ค่ะ ค่ะ
จำผมได้เพราะว่าผมนี่สีทอง แม่ต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมจริงๆเสียดายผมเก็บคลิปไม่ทันนี่ยืนอยู่ถนนเลนเลยนะแล้วก็โบกโอ้โหอย่างกับผู้ชายที่ไหนได้ผู้หญิงเหลือเชื่อนะฮะ
ค่ะ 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 ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะฮะนี่ก็เป็นนะฮะอาสาสมัครนะของมูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ของจังหวัดราชบุรีนะฮะ
ค่ะ
อ้าวมานี่ฮะถนนทางเข้าวัดนี่สุดยอดนะฮะ อ้าวก็นี่ก็เป็นความคมชัดนะฮะของโทรศัพท์เครื่องใหม่มาขอบคุณนะฮะ อ่าคุณแหม่มแล้วก็คุณศักดิ์นะฮะ ที่ ซื้อมาให้โอ้โหขอบคุณมากเลยไม่รู้จะพูดยังไงซื้อมาให้ฟรีๆเลยนะฮะสวัสดีฮะคุณแม่ฮะสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาอะไรมาถวายบ้าง
ก็มีน้ำค่ะแล้วก็มีนมกล่อง
โอ้โหรอนานยังจ๊ะ
คือมาตั้งแต่บ่ายแล้วเพราะเป็นเพราะเป็นเพราะว่าเป็นประธานชุมชนหมู่นี้
โอ้เป็นประธานชุมชนด้วยโอ้ผมถามถูกคนเลยถึงว่าสวยกว่าใครเลย แหม ถามถูกคนนะประธานหมู่บ้านแหม
ประธานประธานชุมชนค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงมั่งหลวงตาบุญชื่นมาพักวัดพญาไม้วันนี้
ก็ก็ถือว่าวัดพญาไม้เป็นวัดที่มีบุญมีบารมีที่ท่านได้มาเหยียบนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็พระสงฆ์นิกรทุกท่านก็มารอต้อนรับพระองค์ท่าน
มากันเยอะเลยนะฮะนี่สุดยอดนะฮะนี่บรรยากาศสวัสดีทุกคนนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับอืมเคยดูกันหรือยัง จริงหรือเปล่า
จริง
อืมเพิ่งดูวันนี้ ตีมือหักเลย แม่นี่ฮะโอ้โห เว้นมานิดเดียวนี่ถนนทางเข้าวัดถนนนี่ถนนในวัดเลยนะฮะนี่ อันนี้ก็โหแน่นเลยนะครับนี่หลวงตากำลังเดินเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเดินไปชมกันนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับนี่ก็มีการจัดระเบียบสังคมนะฮะจัดระเบียบการจราจรนะฮะให้นำรถไปจอดบริเวณสนาม นะครับเป็นสนามบอลของ ลานหน้าวัดนะครับ
นะครับด้านหลังศาลาการประเรียนนะตอนนี้องค์หลวงตานะก็ได้
เราจะไม่ให้รถเข้ามาภายในศาลานะฮะแล้วก็จอดรถแล้วก็เดินมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ
ดำเนินมาตามทาง อยู่ด้านหลังศาลาการประเรียนนะครับแต่ก็
สวัสดีฮะคุณบ่าวถินครับผม
ท่านใดที่เพิ่งเดินทางมานะครับ
ครับผม
สวัสดีนะครับ
ที่จะ
ในวัดนี่จัดระเบียบสังคมกันสวยสดงดงามมากสะอาดสะอ้านมากเลยนะฮะนี่
รอการถวายถวายการต้อนรับนะก็นั่งบริเวณทางเดินนะครับทางขึ้นในตามทางนะครับโดย
นี่ฮะหลวงตาบุญชื่นมาแล้วนะฮะ อ่านี่ฮะคุณก้องสุริยาก็เดินออกไปรับมานะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับยังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ชาวราชบุรีมาเยอะมากวันนี้นะฮะ
สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาที
ตลอดเส้นทางเลยตั้งแต่ที่ วัดดอนทราย นะครับแล้วก็จะมาเยอะตรงที่สี่แยกโคชินสีนะครับแล้วก็เลื่อยมานะฮะยังไม่มีพื้นที่ว่างเลยนะครับจนถึงวัดพญาไม้พูดง่ายๆ
พูดดังๆหน่อยผมจะเอาเสียงของของคนข้างๆนี่แหละเอามาในกล้องผมผมไม่ต้องพูด อ่ะ
โอ้โห
ประหยัดพลังงาน
ประหยัดพลังงาน
นะฮะ
นี่ขาจะก้าวไปขึ้นแล้ว
ไม่เป็นไรฮะเดินอีกวันหนึ่งโอ้โหนี่แม่นึกว่าใครที่ไหนมานี่ฮะอ่าชื่ออะไรนะผมลืมแล้วชื่อชื่อบีใช่ไหม
ชื่อเจ
อ๋อชื่อเจแหมภาษาอังกฤษเหมือนกัน น้องเจบ้านแหลมนะฮะเป็นอาสาสมัครสว่างนะฮะอยู่ที่ สว่างสรรเพชรเพชรบุรีนะครับ ขอขอบคุณนะฮะเจ้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองราชบุรีด้วยนะฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่ปฐมบรมราชานุสรณ์
วัดแล้วนะฮะ
มูลนิธิ
เลี้ยว
ประชานุกูลราชบุรีนะฮะ
ถวายน้ำ
ถวายน้ำโหทั้งถุงเลยนะฮะ
สาธุชนทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมรับหลวงตาแล้วก็นำน้ำมาถวายหลวงตาเนี่ย
ไม่ต้องยกนะครับอันนี้จับไว้นะครับจับไว้ยายจับไว้
จับสองมือเลยจ้า
จับไว้จับไว้เลยฮะ
จับไว้จับแพ็คน้ำไว้
อ้าวคุณแม่ประธานหมู่บ้านนั่งด้วยค่ะ
แพ็คน้ำไว้เดี๋ยวเคาะเดี๋ยวเคาะให้ทำสมาธิไว้ไม่ต้องส่งเสียงดังนิ่งๆไว้อนุโมทนาบุญ
นั่งเลย สาธุ อ้าวสาธุให้ดังถึงสวรรค์เลยคุณแม่
สาธุครับ
ตอนนี้นี่คณะศรัทธานี่เยอะมากฮะ อ่าพี่ก้องสุยาครับวันนี้คนเยอะไหมฮะริมถนน
สวัสดีครับเยอะเยอะมากศรัทธาชาวราชบุรียกแพ็คน้ำขึ้นไม่ต้องวางนะยกแพ็คน้ำขึ้นเลยแม่
โอ้เยอะมาก อ้าวพี่นันมากราบนิมนต์หลวงปู่แล้วฮะนี่มาแล้วพี่นัน
นะครับ ยกไว้นะครับพนมมือไว้นะลูกนะ
นี่ฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยโอ้โหนี่ หน่วยกู้ภัยตัวน้อย เพราะว่าแน่นอนจริงๆนะฮะ
อยู่กับพวกเรามา ทั้งวันเลยนะฮะ
อืม ไปเร็ว
โอ้ยังมีนะครับ
พี่มาแล้ว
แม้กระทั่งจะเข้า
สนแล้วลูกนิมนต์
วัดก็ยังมีคนมาเยอะ
หลวงปู่นิมนต์ครับเป้หลบ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะภายในวัดนะฮะอีก
อ้าวนี่นายกครับ อันนี้ท่านนายกเทศบาล
โมทนาบุญนะฮะ แม่วันนี้นี่ เสียงของตั้มดำซิ่งนี่หายไปเลยเจอเสียงตะเป้ไปกบมิดเลยนะ
ของวันเสียงหายหมดแล้วครับ
อ้าวสวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมด้วยนะฮะขอบคุณนะฮะสื่อมวลชนนะฮะ
เราให้ท่านนั่งระหว่างทางได้เลยนะครับนั่งตามทาง
อ่าหลวงตาท่านก็มาวัดอุณหภูมินะฮะ
ตาต้องวัดอุณหภูมิด้วยนะอ๋ออสมไม่ยอมนะ
อ่าอสมนี่โอ้เข้มแข็งมากนะฮะคุณแม่ครับขอบคุณมากนะฮะคุณแม่อสมอย่ากราบท่านนะฮะอย่าโดนตัวท่านอย่าโดนตัวท่านเดี๋ยวท่านเป็นอาบัตินะจ๊ะ อ่าอย่าอย่าโดนตัวท่านถือเฉยๆถือเฉยๆคุณแม่ถือเฉย ถือเฉยๆจ้ะ ถือเฉยๆนะถือเฉยๆนะ
นั่งรอหลวงตากัน
อ่าแล้วนี่คือเพจทั่วไทยนิวนะฮะ
นะครับเดี๋ยวหลวงตาเข้ามาไม่อนุญาตให้
โอ้โห
ทุกท่านได้เข้าไปในศาลานะครับยังไม่ให้เข้านะครับเดี๋ยวขอความกรุณานะครับให้หลวงตานั้นได้ พักผ่อน นะครับทำภารกิจส่วนตัวทั้งคู่นะครับยังไม่อนุญาตให้ท่านนั้นได้เข้าไปทางด้านในนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกนะครับ
โอ้แถวเดียวฮะต้องไปแถวนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวทางขึ้นนี่ขยับมาเป็นแถวเดียวนะครับขยับมาเป็นแถวเดียวเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับหลวงตาด้วยนะครับ
ไม่ทันแล้ว โอ้ อ่าอ่านี่มา อ่าไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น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 ครับไม่ขึ้นครับ
ประชาชนยังไม่ขึ้นมานะครับพุทธศาสนิกชนนะ
ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะครับ
ยังไม่ขึ้นมานะครับยังไม่ขึ้นมา
เดี๋ยวให้ขึ้นเดี๋ยวให้ขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ขึ้น
นะครับพุทธศาสนิกชนเดี๋ยวยังไม่ต้องเข้ามานะครับให้อยู่บริเวณด้านนอกอยู่ด้านข้างนะครับอยู่ด้านข้าง
หลบก่อนนะหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนนะหลบก่อน แป๊บเดียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เข้านะ
อยู่ด้านข้างนะครับ
เดี๋ยวให้เข้าเดี๋ยวให้เข้านะครับเดี๋ยวให้เข้านะครับเดี๋ยวให้เข้าครับเดี๋ยวให้เข้า
นะครับยังไม่เข้านะครับ
อ่าเดี๋ยวให้เข้านะครับเดี๋ยวให้เข้าแป๊บหนึ่งนะครับอ่า
นะครับยังยังไม่อนุญาตให้เข้านะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้หลวงตาได้ทำภารกิจส่วนตัวสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ
โอ้นี่ฮะ โอ้ ภาพนี่ฮะบรรยากาศนี่ นะฮะต้องขอความอนุเคราะห์นะฮะแล้วก็ขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยให้รอสักนิดนึงนะฮะ
เดี๋ยว นั่งรอตรงนี้แล้วเดี๋ยว
ให้รอสักนิดนึงเดี๋ยวให้เข้าเดี๋ยวขอให้ท่านเนี่ยพักให้เหงื่อแห้งก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวรอให้ท่านได้พักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ให้เข้ามานะครับเดี๋ยวให้เข้าแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นั้นอำนวยความสะดวกในเรื่องของทางขึ้นทางลงนะครับเดี๋ยวจะได้ชี้แจงให้ทราบ
นะครับ อ่า นี่ฮะ โอ้แล้วนี่ภายในวัดนี่ฮะ
เดี๋ยวตอนนี้ให้ทุกท่านนั่งรอด้านหน้าก่อนนะครับนั่งรอที่เก้าอี้ด้านหน้าที่ได้จัดไว้ให้
ถ่าย ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
เดี๋ยว ให้หลวงตาพักผ่อนสักครู่นะครับจะได้
เดี๋ยวท่านท่านเปลี่ยนท่านเปลี่ยนผ้ายังไม่ถ่ายเดี๋ยวรอท่านครองผ้าก่อนครับแป๊บ
ให้ท่านนั้นได้ทยอยเข้ามาครบทุกคนนะครับเดี๋ยวได้ทยอยเข้ามาทุกคนแน่นอน นะตอนนี้ให้ท่านนั่งเก้าอี้ก่อนนะครับนั่งเก้าอี้ด้านหน้า นะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่จะได้จัดเป็นแถวขึ้นมานะครับเพื่อให้ท่านเข้ามาด้านในนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ อ่า นี่ก็เป็นพระเดชพระคุณนะฮะท่านเจ้าวาดวัดพญาไม้นะครับแล้วก็พระลูกวัดนะฮะสามเณรเนี่ยโหนั่งกันนะฮะ
ตอนนี้ท่านใดที่จะมาร่วม สวดมนต์ทำวัด
โอ้
นะครับให้ท่านนั่งรอที่เก้าอี้ด้านหน้านะครับให้เรียบร้อยก่อนนะครับนั่งรอที่เก้าอี้ด้านหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ให้เจ้าหน้าที่นั้นจัดเป็นแถวทยอยขึ้นมานะครับเพื่อความสะดวก นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่นั้นจะได้อำนวยความสะดวกให้นะครับวันนี้ได้ขึ้นมาทุกคนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ท่านนั่งรอสักครู่นึงนะครับนั่งรอสักครู่
อ่านะครับอ่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดนะฮะท่านมีความเมตตามากนะท่านก็มา จัดระเบียบนะครับมาทำความสะอาดโอ้พาภิกษุสามเณรมานะครับแล้วก็ ญาติโยมต่างๆนะที่มาช่วยกันทำความสะอาดจัดเตรียมสถานที่นะครับ เพื่อรองรับเหล่าชาวพุทธนะครับ ต้องนำเรียนนะฮะฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะในเมืองราชบุรีนะครับมาฝากขอบคุณมากนะฮะเมืองของท่านนี่ ต้องบอกว่าประชาชนชาวพุทธนี่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดีมากนะฮะ ขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวราชบุรีนะฮะทุกท่านนะครับที่ ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับรอให้หลวงตาบุญชื่นท่านเปลี่ยนคลองผ้าแล้วท่านคงมากราบ นมัสการท่านเจ้าวาดวัดพญาไม้แห่งนี้นะครับ
ที่วัดพญาไม้เราได้สวดพระพุทธกับติดต่อสาธุพระเจ้าว่าพระสงฆ์ศิษยาสานุศิษย์นะครับก็ถวายการต้อนรับนะครับหลวงตาบุญชื่น ที่วันนี้ ได้เมตตานะครับ พักที่วัดพญาไม้นะครับ หลวงตาได้กราบพระรัตนตรัย
อันนี้หลวงตาบุญชื่นท่านก็กำลังกราบพระพุทธนะฮะภายในศาลานะครับ
ที่เดินทางมาร่วมสวดธรรมะนะครับอยากให้นั่งรอที่เก้าอี้ด้านล่างนะครับที่ได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ
ถอยหลังก่อนครับถอยหลังออกถอยถอยหลังออกนอกพรมแดงนิดนึงครับ
ขอความกรุณานิดนึงนะครับผมมาได้กราบ
เลยพี่เข้าเลย เข้าเลย ออกนอกพรมออกนอกพรมผู้หญิง ยี่สิบ พระสงฆ์สามเณรยี่สิบรูปพอดี
ส่วนด้านนอกนะครับเดี๋ยวให้เข้ามานะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่จัดให้นะครับเดี๋ยวได้เข้ามาด้านในทุกคนนะครับไม่ต้องรอสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวจะเข้ามาด้านในทุกคนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้อำนวยความสะดวกให้เข้ามาทุกท่านนะครับ
ปล่อยเลย
รอสักครู่นึงนะครับให้หลวงตาได้พักผ่อนสักครู่ ได้ พักผ่อนนะครับเดี๋ยวให้ขึ้นมาแน่นอนครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดขึ้นมาทุกคนนะครับใครที่มาเดี๋ยววันนี้จะ
นั่ง
มาทุกคนแน่นอน
นั่งล่างไปยืน
นะครับเดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะครับใครที่นำของมาก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยว เจ้าหน้าที่จะจัดให้นะครับจะจัดแถวทางขึ้นทางลงเพื่อความเป็นความสะดวกให้นะครับ
เบาก่อนเบาก่อนเสียงมันเข้า เดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวค่อยพูด อ่ะเดี๋ยวคงต้องหยุดเฟซบุ๊กไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวให้หลวงตาท่านพักผ่อนก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะ ผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับสวัสดีครับ
พักผ่อนนะครับตามอัธยาศัยสักครู่